สคริปต์วิดีโอ 2,500 คำ ภาษาไทย เสียงเพลงชาติไทยดังกระหึ่มไปทั่วบริเวณ พลาธิการตั้งแถวอย่างสง่างามธงชาติไทยโบกไสวท่ามกลางแสงแดดยามเช้า และทันใดนั้นเสียงคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาก็ดังก้อง เคารพธงชาติ พลทหารนับร้อยนับพันก้าวเท้าอย่างพร้อมเพรียง เครื่องบินรบลำงามเคลื่อนตัวอย่างช้าช้าอยู่เบื้องหลังขบวนบินต่ำอย่างสง่างามท่ามกลางท้องฟ้าใส พร้อมธงชาติไทยประดับอย่างโดดเด่น เป็นภาพที่สะท้อนถึงเกียรติภูมิของกองทัพไทยอย่างแท้จริง ในวันสำคัญของชาติไม่ว่าจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันกองทัพไทยหรือวันชาติภาพของเครื่องบินรบที่จอดนิ่งอย่างมั่นคง ยืนสง่าท่ามกลางสนามพาเหรดพร้อมเหล่าทหารที่ประจำตำแหน่งอยู่ข้างเคียง เป็นหนึ่งในภาพที่ตราตรึงใจประชาชนเสมอ เสียงตะโกนคำสั่งดังกังวานเสียงฝีเท้าที่ก้าวอย่างหนักแน่น เครื่องแบบสีเรียบขรึมและธงชาติไทยที่ปักอยู่บนเครื่องบินแต่ละลำ ล้วนสื่อถึงความพร้อมความภาคภูมิและความกล้าหาญของกองทัพไทย แม้ว่าเครื่องบินรบจะไม่ได้เคลื่อนไหวในขบวนพาเหรดเหมือนยานพาหนะอื่น แต่การยืนสง่าอย่างนิ่งและมั่นคงก็เปรียบได้กับสัญลักษณ์ขององค์การปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเด็ดเดี่ยว ท่ามกลางสายตาของประชาชนและแขกบ้านแขกเมืองที่มาเยือน ไม่มีสิ่งใดจะภาคภูมิไปกว่าการได้เห็นธงไตรรงค์ปลิวสะบัดอยู่ข้างเครื่องบินรบแจ๊ส 39 กริปเปนหรือ F-16 Fighting Falcon ซึ่งเป็นตัวแทนของอำนาจในอากาศที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทยมาหลายทศวรรษ เมื่อสายตาหลายพันคู่จับจ้องไปยังเครื่องบินที่ตั้งเด่นอยู่กลางสนาม เหล่าทหารอากาศที่ยืนประจำจุดต่างๆ รอบตัวเครื่องต่างยืนในท่าเคารพอย่างภาคภูมิใจ ความเป็นระเบียบเรียบร้อยทุกกระเบียดนิ้ว สะท้อนถึงการฝึกฝนที่เข้มงวดและระเบียบวินัยที่ไม่มีที่ติ ทุกชิ้นส่วนของเครื่องบินล้วนสะอาดเงาวับ ทุกโลโก้ทุกเครื่องหมายแสดงถึงเกียรติภูมิของฝูงบินที่รับผิดชอบเครื่องบินลำนี้ บางครั้งในขบวนพาเหรดอาจมีการแสดงธงชาติขนาดใหญ่ที่ถูกติดไว้บริเวณปีกของเครื่องบินรบ หรือถูกกล่าขึ้นโดยบอลลูนเพื่อสร้างภาพที่น่าประทับใจเหนือสนามพาเหรด เสียงกลองทหารเสียงแตรเสียงดนตรีวงโยธวาทิตที่บรรเลงเพลงปลุกใจทำให้บรรยากาศยิ่งขลังและทรงพลังยิ่งขึ้น ภาพของเครื่องบินรบที่นิ่งสนิทนั้นกลับเป็นเสียงเงียบที่ยิ่งใหญ่และเปี่ยมไปด้วยความหมาย การยืนสง่าพร้อมธงชาติไทยของเครื่องบินรบในขบวนพาเหรดยังเป็นการแสดงให้โลกเห็นถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อแสดงเท่านั้น แต่พร้อมรบตลอดเวลาเป็นกำลังหลักในการป้องกันน่านฟ้าไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องบินรุ่นใหม่ๆอย่างแจ๊ส 39 กริปเปนจากสวีเดนที่ปัจจุบันเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทย กริปเปนไม่เพียงเป็นเครื่องบินที่ทันสมัย แต่ยังแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของไทยในการปรับปรุงกำลังรบให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ เส้นสายการออกแบบที่เฉียบคมของตัวเครื่อง การติดตั้งเรดาร์และอาวุธล้ำสมัย ล้วนสะท้อนถึงความพร้อมในเชิงยุทธศาสตร์ ทว่าในวันพาเหรดความสง่างามของกริปเปนคือสิ่งที่ดึงดูดสายตาประชาชนได้มากที่สุด ยิ่งเมื่อประดับธงชาติไทยลงไปบนลำตัวเครื่องบิน ภาพนั้นยิ่งยิ่งใหญ่จนน่าประทับใจ นอกจากกริปเปนแล้วยังมีเครื่องบิน F-16 Fighting Falcon Alpha Jet หรือแม้แต่ฝูงบินฝึกอย่างT-50 ที่มักปรากฏตัวในวันสำคัญภาพเครื่องบินจอดเรียงรายประดับธงชาติพร้อมเหล่านายทหารยืนรักษาการอยู่เบื้องหน้า เป็นภาพที่บ่งบอกถึงความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างกองทัพกับประชาชน เด็กๆที่มาเยือนสนามพาเหรดต่างยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ บางคนใส่ชุดทหารเล็กๆ มองเครื่องบินรบด้วยแววตาเปล่งประกาย เหมือนกำลังฝันว่าจะได้เป็นนักบินในวันหนึ่งข้างหน้า เสียงพ่อแม่ที่อธิบายให้ลูกฟังว่า นี่คือเครื่องบินที่ปกป้องประเทศเรา คือเสียงของความภาคภูมิที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แม้เครื่องบินจะไม่ได้ขยับเลยแม้แต่นิ้วเดียวในวันนั้น แต่มันคือการยืนอย่างมีความหมาย การยืนอย่างทรงเกียรติการยืนที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพในการปกป้องอธิปไตยและผืนแผ่นดินของชาติ ท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวหรือบางครั้งอาจมีฝนตกโปรย แต่เครื่องบินก็ยังอยู่ตรงนั้น ทหารก็ยังประจำตำแหน่งท่ามกลางสายฝนธงชาติก็ยังโบกสะบัดไม่มีใครยอมถอยไม่มีใครลดมาตรฐานทุกคนรู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้มีความหมายต่อประชาชนต่อประเทศชาติ และต่อเกียรติภูมิของกองทัพไทย และเมื่อจบขบวนพาเหรดผู้ชมหลายคนเดินเข้าไปถ่ายรูปใกล้ๆกับเครื่องบินบางคนขอจับมือกับทหารอากาศ บางคนยืนเคารพธงชาติด้วยน้ำตาคลอเบ้า เพราะรู้ดีว่าภาพที่ได้เห็นนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การแสดงแต่คือ หัวใจของชาติที่ยังคงยืนหยัดปกป้องไทยมาโดยตลอด วันเวลาผ่านไปพาเหรดอาจเปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคสมัย เทคโนโลยีอาจล้ำหน้าไปมากแต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือความภาคภูมิของธงชาติไทยที่ปักอยู่บนเครื่องบินรบเหล่านี้ มันคือสัญลักษณ์ของอธิปไตยของชาติไทยของอิสรภาพและของความกล้าหาญที่ไม่มีวันถอย หากวันหนึ่งคุณได้มีโอกาสไปยืนอยู่ข้างๆเครื่องบินรบที่ตั้งสง่างามในขบวนพาเหรด ขอให้คุณรู้ไว้ว่า เครื่องบินลำนี้ไม่ได้มีไว้แค่โชว์ แต่มันคือผู้พิทักษ์น่านฟ้าของคุณของผม และของประเทศไทยทั้งหมด